ดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสลามกัน เอ้ย เล่นสลามกันนะคะ ก็ดูจากมือก็รู้แล้วนะคะว่าเรากำลังเล่นสลาม เดี๋ยวเราจะมารีวิว อย่ามอง แบบนึงทุกคนจะเล่นไปก็เล่นเลยนะ คนไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเป็นหวัด โอเคนะ ไม่เป็นไรนะ เก็บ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  เดี๋ยวก็มีคนบอกว่าเหนียวขึ้น มา นี่นะคะ ไอสลามอันนี้ที่เราทำอันสุดท้ายเลยนะ อันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะคะ เนื้อดีน้องเนื้อดองดีมาก เดี๋ยวไปดูสลามอันแรกเลยนะคะ ที่เราทำเอง นี่นะคะ น้องชื่อเราตั้งชื่อให้น้องว่าน้องสตรอเบอรี่นะคะ น้องสตรอเบอรี่ เขาดูนะ ตอนเมื่อวานอะ ที่เราทำเมื่อวานเนี่ย ตอนแรกอะน้องเนื้อไม่ดีใช่ไหม ไม่ได้ยืดเลย ยืดไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย ยืดได้อร่อยจัดกาดเลยนะคะ อันที่ดีที่สุดคือ อันที่เนื้อดีที่สุดคือสองอันนี้ สลามติด ไม่ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็จะตั้งชื่อให้ว่านมชมพูนะคะ น้องนมชมพู คือส่วนใหญ่จะเป็น น้องนมชมพูก็คือ มันจะเป็นสีอ่อนๆเนาะ แต่ส่วนเล็กนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ สีกระเพชร นี่ เดี๋ยวเราจะดู ใครที่อยากทำก็ทำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกสูตรนะ ว่าทำยังไงถึงมันเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่มีที่เก็บเลย แต่ช่างมันเถอะ แล้วก็หาที่เก็บเล็กๆ ขาลายไปหมดแล้ว คนดูนะคะ เละ ตอนนี้ตั้ง ทุกคนก็แค่ใส่น้ำเข้าไปก่อนนะคะ ประมาณ1 ลิตร ก็คือใส่นิดเดียวนั่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย หาซื้อได้ที่ อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ ก็กาวแบบนี้นะคะ แต่คือเราใช้ไปหมดแล้ว ใช้ไปทำสไลม์หมดแล้ว คือไม่มีการเก็บ น้องส้มโอนะคะ ดูจากหน้าปกก็รู้ละ น้องส้มโอ เนื้อของน้องส้มโอก็คือดีมาก นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบนะคะว่ามันดีจริงหรือเปล่าก็ดูนะทุกคน ว้าว ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ คือน้องเยอะดีว่ะ น้องดีมาก ทุกคน อู้ติดเก้าอี้หมดแล้ว คือเรามาเล่นตรงเก้าอี้นะทุกคนเราไม่ได้เล่นบนโต๊ะ คือโต๊ะมันเลอะเทอะ ถ้าอยากจะทำก็ทำเลยนะ ทุกคนจะใส่สีผสมอาหารก็ได้นะคะ ทุกคนจะใส่เป็นกาวขุ่นกาวใสก็ได้นะ แต่คือเราไม่อยากใส่อ่ะ คือเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็ แบบ สีชมพูหน่อย แต่เราก็อยากให้มันเป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่สไลม์เยอะมันจะเปลี่ยนได้ยังไง อ่ะทุกคนรู้ละ ลุ้นระทึก วิธีเปลี่ยนสีแบบคนไม่มีสีผสมอาหาร ก็คือ เอาอันนี้มา นี่ เอาสีก่อน อย่าบอกว่าใช่ สีแบบนี้นะคะ สีอะไรก็ได้นั่นแหละตัวจริง จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสด ก็แตะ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 เลยสิคะให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ ทุกคนให้มันเป็นแบบนี้ แตะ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 จริงๆทุกคน จะเอาสีอะไรก็ได้นะคะแต่เราจะเอาเป็นสีแบบนี้อุ้ย สีดูสดขึ้นมาเลยอ่ะ ด้านนึงนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อกี้ไปเช็คมาว่ามีอะไรอยู่ในจมูก นี่ ก็จะ ทุกคนนอนดูนะคะหรือมีน้ำมูก โอ้สาลามันกินไม่ได้นะ ชอบอะสีสดมากทุกคน เปลี่ยนจากสีเป็นแบบพาสเทลพาสเทลกลายเป็นแบบนี้เลย คือแบบ โอ้ คือมันไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคือแบบใช้แบบสดๆก็คือไม่ใช้สีผสมอาหารกับใช้สีผสมอาหารแล้วก็เกา เอ๊ะมันเหมือนกันไหม ผู้ชายห้ามดูคลิปนี้ผู้ชายห้ามดู ผู้หญิงดูได้นะคะเพราะผู้หญิงกับผู้หญิง มันเหมือนสลามน้ำมาก เนี่ยน้องไม่ยืดแต่เราจะใช้สีม่วง ก็คือรายการเอาไอ้กากนี้มานะคะ แตะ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 อุ้ยน้องไม่ค่อยออก ประกาศ เอ๊ะ เงี้ยว อย่าเพิ่ง จึงจึงจึงตึง โอ้ทุกคนห้ามดูอย่าดูอย่าดูอย่าดู อย่าดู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  น้องคือแบบน้องน่ารักมาก อู้ ไม่นะ ไม่เป็นไร เกลือ โคตรเกลือ เกลือ เกลือแบบเกลือมาก อย่าล้มนะ ตั้งแบบนี้ก่อน ไอ้ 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 ไม่เป็นไร เราจะออกมาค่ะ
ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียน
นี่น้องน่ารัก
จังหวัดอ่างทอง
ไม่ควรนะไม่ควร ไม่สลามอยู่
ไม่ใช่ค่ะ
อิ๊ว ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
มันกล่องเสียงต้องตัดเสียงออกไปก็เลยไม่มีเสียง
โอเคค่ะไม่ต้องเทสีแล้วนะ เอาให้มันแห้ง
มีค่ะก็
คือทำไปเพื่ออะไรในเมื่อไม่มีฝา ก็ช่าง คนนี้ก็อาจจะเป็น วิ เราจะจัดเป็นระเบียบนะคะ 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 ไม่ใช่อันนี้
ให้คุณพ่อ
จัดเป็น
เยอะๆค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าคุณพ่อพูดว่าอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าฟัง
อันหนึ่ง
เรื่องจริงๆก็ให้คุณพ่อเขียนใส่ในกระดาษ
จัดเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็จะ ระเบียบนะคะ เออมั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้ว นี่ไม่ได้เรียกว่าจัดระเบียบนี่เรียกว่า นี่ ใส่เข้าไป ก็ใส่ อะไรก็ไม่รู้เข้าไป น้องนมสด ไป เออก็ใส่น้องตัวนี้เข้าไปเอ้ยมั่ว
ปกติหนูก็จะช่วยงานแม่ด้วย บางทีก็ออกไปช่วยแม่ปิ้งไก่
คือไปตัดต่อแป๊บนึงนะ บ๊ายบาย
ที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองนะคะ แต่ว่าเมื่อ4 ปี